สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ก็มีเรื่องราวดีๆ ข่าวสารมากมายมาให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทางด้านของคุณต้อมอรัญญาบุ๊กค่ะ รายงานภาพงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ที่วัดศรีนครินทรวราราม เมืองเกรชนบาร์กค่ะ โดยมีพระเทพกิติโมลีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางเกษินี อัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น เป็นผู้อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานทอดถวายค่ะ พร้อมกันนี้นะคะทางด้านของนางยุพาพรเสือกุลค่ะ เป็นประธานทอดกฐินร่วมในครั้งนี้นะคะ และบรรยากาศในงานจัดรูปแบบงานบุญแบบไทยๆ มีทั้งชาวไทย ชาวลาว ชาวเวียดนาม กัมพูชา และก็ชาวสวิตนะคะ มาร่วมทำบุญในครั้งนี้กันอย่างเนืองแน่นทีเดียวค่ะ
ก็เป็นงานบุญที่นำมาฝากกันนั่นเองนะครับ ไปต่อกันอีกที่หนึ่งครับ ไปกันที่สาระที่สองที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยง ก็ยังมีรายงานงานทอดกฐินที่วัดสุปศรีสุมิตาราม หรือว่าวัดป่าหลักเมืองที่เมืองคาร์สลูนะครับ โดยวันนี้เองครับพาไปชมกิจกรรมภาคกลางคืน ซึ่งก็มีการออกร้านขายของที่ระลึกสินค้าหัตถกรรม โดยเฉพาะบูธของร้านอาหารไทยเองครับ ก็ต้องบอกว่าชาวต่างชาตินี่เข้าคิว ซื้อกันอย่างคึกคักทีเดียว โดยงานนี้เองครับนางยุพาสายสะอาดประธานทอดกฐิน ก็ได้เป็นประธานในการเปิดงาน แล้วก็ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะชื่นชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในงานครับ
ค่ะ ก็เป็นสองงานบุญที่นำมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้มีงานดีๆ งานบุญแบบนี้จัดขึ้นหลายที่ทีเดียวนะคะ นี่เป็นในส่วนของสาระน่ารู้ค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปพบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้ยังสนทนาต่อเนื่องครับกับน้องๆนักเรียนไทยในเดนมาร์กครับน้องเจและน้องจ๋าสวัสดีครับน้องๆครับอ้าวเราคุยกันไว้ในเทปที่แล้วนะครับว่าเอ่อตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ประมาณระดับมัธยมต้นมสามมสี่อะไรเงี้ยนะครับทุกวันนี้เรียนสัปดาห์ละกี่วันครับ
สวัสดีค่ะ ก็ห้าวันค่ะ
ห้าวันเลยนะครับแล้วหลังจากเวลาเลิกเรียนแล้วเราทำอะไรกันบ้างมีการทำงานพิเศษกันไหม
ค่ะ หนูทำงานพิเศษที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ของฝรั่งหรือของไทยครับ
ของเดนมาร์กนี่แหละค่ะ ก็สองสองวันต่ออาทิตย์อะค่ะ
อืม สองวันต่ออาทิตย์นะครับ แล้วของจ๋าล่ะ
หนูไม่ได้ทำงานค่ะดูน้อง
อืม เลี้ยงน้องเป็นเหมือนวันเฉลิมเลยนะ
ค่ะ
ช่วยแม่เลี้ยงน้องเนี่ยนะครับ
ประมาณนั้น
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอิ่มคนเล็กสองขวบคนโตห้าขวบค่ะ
อ๋อ โอ้โห ต้องดูแลน้องสองคนเลย
ค่ะวันเฉลิมเลย
โอ้ งานหนักเลยเนี่ย เออ นะครับ แล้วยังไงครับ แล้วตกทุกวันเวลาไปโรงเรียนเราได้สตางค์ค่าขนมไหม
ก็ได้เป็นอาทิตย์อะค่ะของหนู
ครับ
ค่ะ
อืม เหมือนกันปะครับ จ๋าเหมือนกันไหม
ของหนูได้เป็นเดือนค่ะ
อืม แล้วเวลาไปที่โรงเรียนเขาเหมือนบ้านเราไหมครับ มีโรงอาหารแล้วต้องเสียตังค์กินข้าวเองไหม หรือเตรียมไปจากบ้านหรือยังไงครับ ชีวิตนักเรียน
มันแล้วแต่แล้วแต่โรงเรียนนะคะแต่ของหนูก็เขาจะมีเรียกว่า
ครับอืม
eat อะค่ะก็คือเราต้องสั่งอาหารทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
อืม อ๋อ
วันต่อมาเราก็จะได้อย่างที่เราสั่ง
คือสั่งไปจากบ้านก่อนไปเรียนเงี้ยเหรอครับ
ค่ะทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
สนุกไหมอะเรียนหนังสือมาสองปีแล้วอะเหนื่อยไหมครับ ยากไหม
ยากมากเลยค่ะ
ยาก
ยากมากเลยเหรอครับ เออ แล้วทำยังไงครับ เรา มันมีติวเตอร์เหมือนบ้านเราไหมมีการแบบติวกันหรืออะไรเงี้ยครับ มีไหมโรงเรียนติวอะมีไหม
อืมเขาจะมีอย่างโรงเรียนหลังจากเลิกเรียนนะคะเขาจะมีสอน
ครับ อืมสำหรับเด็กต่างชาติโดยเฉพาะป่ะครับ
ค่ะมีมีสำหรับคลาสสำหรับพิเศษอย่างนั้นด้วย
อืมซึ่งทั้งสองคนก็เข้าคลาสนั้นเข้าเรียน
ค่ะ
เสริมใช่ไหมครับแม้วันนี้ก็ได้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะจากน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นเยาวชนไทยซึ่งมาอาศัยแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ที่เดนมาร์กนะครับ ขอบคุณมากๆเลยน้องเจนและน้องจ๋าขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
คนที่จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ คนคนนั้นนอกจากจะต้องดูคนอื่นออกแล้ว จะต้องดูตัวเองออกด้วย การดูตัวเองออกนี้แหละ พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่า อัตตัญญุตา แปลว่าการรู้จักตนเอง และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามัตตัญญุตา แปลว่าการรู้จักประเมินตัวเอง ถ้าเราประเมินตัวเองออก เราก็จะรู้ว่าจะประมาณตนเองว่าเหมาะกับตำแหน่งแห่งที่ตรงไหน หลักในการประเมินตนเองก็คือ ดูตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น เห็นตัวเองชัด ว่าตัวเรานั้นมีความรู้ความสามารถแค่ไหน สถานภาพในทางสังคมเป็นอย่างไร ตระกูลรุนชาติของเราเป็นใครมาจากไหน สติปัญญาเท่าที่มีอยู่นี้ทำงานอะไรจึงจะเหมาะกับตัวเอง และเพศภาวะของเรานั้นเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง สถานภาพอย่างนี้ทำอะไรจึงดีที่สุด คนที่ประเมินตัวเองออกก็จะประมาณตัวเองได้ว่าเราเกิดมาในชีวิตนี้อะไรกันแน่ที่เราควรทำอะไรกันแน่ที่เราควรเป็น ประเมินตนเองออกบอกตัวเองได้ก็จะใช้ตัวเองเป็น
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่กับคุณจักริด กาญจนสูนนะครับกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซียนะครับสวัสดีครับท่านกงสุลใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ท่านกงสุลใหญ่ก็เพิ่งไปรับตำแหน่งได้นานหรือยังครับ
ผมไปอยู่ได้หนึ่งปีพอดีครับ
หนึ่งปีอ๋อครับก็แป๊บๆนะฮะหนึ่งปี
เวลาไวมาก โดยเฉพาะถ้าเผื่ออายุเลยห้าสิบไปแล้วเนี่ยยิ่งไวใหญ่
ครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการก็คงจะ จำได้นะครับเพราะว่าเคยสัมภาษณ์ท่านในตำแหน่งผอ.กองเดินทางมาแล้วก็อีกหลายตำแหน่งครับทีนี้อยากให้ท่าน พูดถึง ในส่วนที่ท่านรับผิดชอบในพื้นที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคนไทยอย่างไรบ้าง
ครับ เอ่อ ผมไปอยู่เมืองโกตาบารูเนี่ย ความจริงผมอยู่กระทรวงต่างประเทศ ผมไปอยู่มาหลายประเทศนะครับแต่ว่าเมืองโกตาบารู
ครับ
รัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซียเนี่ย มันมีลักษณะซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะครับ
ครับ
โดยที่ อยู่ที่ใกล้ชายแดนนะครับ
ครับ
แล้วก็ใกล้ชายแดนซึ่ง ปัจจุบันเรายังถือว่าสถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับ
ครับ
คือชายแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรา
ครับ
จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดน แล้วเมืองโกตาบารูอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็รัฐกลันตันเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวสถานกงสุลใหญ่เนี่ยถือว่าอยู่ เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
งานที่ทางสถานกงสุลใหญ่ในเมืองโกตาบารูทำเนี่ยนอกจากจะเป็นงานด้านกงสุล
ครับ
งานด้านเศรษฐกิจแล้วเรายังมีงานที่เราให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เรานะครับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
เป็นเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะครับ
ครับ
การช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
ให้กับประชาชนทั้งจังหวัดชายแดนภาคใต้เราแล้วก็ประชาชนชาวมาเลเซียในรัฐกลันตันด้วยนะครับซึ่งมีกิจกรรม
ครับ
หลายๆอย่างทำนะครับที่เรียกว่าอยู่ที่โกตาบารูหนึ่งปีนี้ผมไม่เคยเหงาเลยครับ
ครับ ครับเพราะมีชุมชนไทยอยู่อย่างหนาแน่นมาก ประมาณเท่าไหร่ใช้ตัวเลขมีไหม
ในรัฐกลันตันเนี่ย มีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับแต่ผมต้องเรียนว่า
ครับ
คนไทยเหล่านี้ จริงๆแล้วเราเรียกว่าคนไทยสยาม
ครับ
นะครับคำว่าคนไทยสยามนี่หมายถึง ในอดีตนะเขาเคยเป็นคนไทยนะครับบรรพบุรุษก็เคยเป็นคนไทยแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนมาเลเซียไปแล้วแต่ว่าก็ยังถือว่ามีเชื้อชาติไทยอยู่เราก็เลยเรียกว่าคนไทยสยามทีนี้คำว่าสยามเนี่ยมาจากไหน
ครับ ครับ ครับ
มาจากรัฐธรรมนูญมาเลเซียนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญมาเลเซียเนี่ยเรียกคนไทยพวกนี้ว่า คนสยาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจกันเราก็เลยเรียก คนกลุ่มคนเหล่านี้ว่าคนไทยสยามนะครับซึ่งก็ยังมีความผูกพันอยู่กับประเทศไทยเป็นอย่างดีครับ
ครับ ครับ เขาทราบว่าก็มีความเป็นเรียกว่าเป็นชุมชนที่หนาแน่น แล้วก็มีผลในเรื่องของตำแหน่งทางการเมืองด้วยไหม
รัฐกลันตันเนี่ยมีประชากรไม่เยอะนะครับมีประชากรก็ประมาณหนึ่งล้านเศษเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านเศษกับหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นกว่าคนนี้ก็ก็ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีผลเหมือนกันนะครับทางการเมืองครับ
ครับ ครับ ก็ แล้วทีนี้ในในเรื่องการค้าขายระหว่างในว่าเป็นเรียกว่าเป็นคนไทยเชื้อสายเดิมกับปัจจุบันมันการค้าขายกัน เป็นอ่าเรียกว่ามีมากน้อยแค่ไหน
คนไทยสยามเนี่ยส่วนใหญ่อาชีพจะเป็นอาชีพเกษตรกร
ครับ
นะครับก็เหมือนกับคนไทยเราทั่วไปนะครับซึ่งนิยมอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก
ครับ ครับ
อาชีพค้าขายนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะครับซึ่งอยู่ในรัฐกลันตันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ผมต้องขอเรียนว่าความผูกพันซึ่งเขามีอยู่กับชุมชนไทยแล้วก็มีอยู่กับสถานกงสุลใหญ่เราเนี่ย
ครับ
มันมีความผูกพันทางด้าน เชื้อสายไทยเชื้อชาติไทยนะครับแล้วเขาก็ให้ความช่วยเหลือเราให้ช่วยเหลือการทำงานของสถานกงสุลใหญ่
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางสถานกงสุลใหญ่ก็มีความพยายามซึ่งจะทำให้เขาตระหนักถึงความเป็นคนมีเชื้อชาติไทยอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่พวกคนเหล่านี้จะได้
ครับ
ช่วยกันดำรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
ศาสนาพุทธแล้วก็ภาษาไทยเอาไว้นะครับในรัฐกลันตัน
ครับ ครับ แล้วก็ทีนี้เอ่อจะถามอีกคำถามหนึ่งคือ ถ้าเข้าประชาคมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วจะมีผลอะไรบ้างไหม
ตอนนี้นะครับตอนนี้คนไทยสยามเหล่านี้ เขามีความพร้อมนะครับ
ครับ
พูดพูดไปแล้วเนี่ยเขาก็มีความพร้อมในการที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนนะครับเพราะว่าเขาสามารถพูดภาษา
ครับ
นะครับได้หลายภาษาทั้งภาษาไทยนะครับภาษาไทยท้องถิ่น
ครับ ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าภาษาเจเห
ครับ
แล้วก็ยังพูดภาษามาลายูได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเขามีความพร้อมนะครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านกงสุลใหญ่และเมืองโกตาบารูและประเทศมาเลเซียนะครับคุณจักรกฤษ กาญจนสูตรครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys! Yay!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงนี้นะคะ ติดตามช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะ
ไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันที่ประเทศอินโดนีเซียก่อนเลยละกันนะครับทางด้านของนางมลิวันมอยส์นะครับรองประธานชมรมสตรีไทยในอินโดนีเซียครับแล้วก็กรรมการเป็นผู้แทนชุมชนไทยได้มีการมอบเงินช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ที่ประสบวาตภัยจำนวน ยี่สิบ ล้านรูเปียหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่านทางสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศอินโดนีเซียเพื่อช่วยเหลือด้วยครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ขอเชิญร่วมงานราตรีสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระคู่ขวัญแผ่นดินไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะจากนั้นนะคะก็จะมีการแสดงของศิลปินน่านฟ้าอาสยาม ใครที่สนใจจะไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็หาซื้อบัตรกันได้ที่ตลาดเด่นใจค่ะ หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้ก่อนนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ สามสาม เจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์หกศูนย์ นะคะ สามสาม เจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์หกศูนย์ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวงานดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงท้ายรายการแบบนี้นั่นเองนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับผ่านทางอีเมล address thai oversea one at gmail dot com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้คุณหทัยชนกผมสิงห์สุวรรณพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย